ที่สถานีเช็คอิน ท่านเอ็นมากับหมอดูบาบ้าและคนอื่นๆกำลังดูถ่ายทอดสดการต่อสู้ของจอมมารบูกับเบจิโต้อยู่ ดีจริงที่เอ็มม่าเก็บร่างของเบจิต้าไว้ บูยืนมองหน้าเบจิโต้แล้วเขาก็พุ่งมาโจมตี เบจิโต้กันเอาไว้ได้ บูก็รัวหมัดเป็นชุด เบจิโต้ก็หลบได้ และแทงเข่าสวนเข้าไป จับหนวดยิงพลังใส่ บูพุ่งมารัดเบจิโต้ แต่เบจิโต้ก็เบ่งพลังจนบูขาดกระจุยก้อนเนื้อจอมมารบูก็มารวมตัวกัน บูคืนชีพอีกครั้ง เขาขอหนวดคืน เบจิโต้ก็โยนให้ แต่ก็ทำลายทิ้งซะ บูก็งอกหนวดออกมาใหม่ บูเจ็บใจตัวเองไม่น่าจะเป็นแบบนี้ไปได้ บูใช้ท่า Ghost Kamikaze Attack เสกผีน้อยออกมา 5 ตัว ผีน้อยทั้ง 5 ตัวก็พุ่งเข้ามาโจมตี เบจิโต้ก็จัดการทำลายพวกมันได้หมดทุกตัว คราวนี้บูก็ปล่อยผีน้อยออกมา 10 ตัว ผีน้อยทั้ง 10 พุ่งเข้าไปดักทางเอาไว้ ปล่อยพลังคลื่นเต่าพร้อมกัน เบจิโต้บินหนี แต่พลังคลื่นเต่าก็ตามมาติดๆ มันถูกควบคุมโดยผีน้อยบูทั้ง 10 ตัว เบจิโต้จึงบินลงไปยังซอกเหวแคบๆ ทำให้พลังคลื่นเต่าโดนหน้าผาระเบิดไป แต่ข้างหน้าผีน้อย 3 ตัว ปล่อยมาเซนโกไซ ข้างหลังก็มีคลื่นเต่าตามมา จนที่นี่ระเบิดตูมตาม บูหัวเราะด้วยความสะใจ บูสงสัยแต่แล้วบูก็หัวหาย เบจิโต้ใช้ท่าเคลื่อนย้ายในพริบตาหลบออกมาได้ครับ บูโกรธที่เบจิโต้ว่าไม่ยอมเอาจริงสักที บูก็ว้ากออกมา แต่เขาก็ยังคงโดนเล่นงานอยู่ฝ่ายเดียว โจมตีเบจิโต้ไม่เป็นผลเลย ที่สวรรค์บีเดล บลูมา จีจี้ และดาบูรายังคงตามหาโกฮังต่อไป แต่ก็ยังคงหาโกฮังไม่เจอ ดาบูราจึงให้กำลังใจจีจี้ อ้าว วงแหวนหายไปแป๊บนึงนะ ดาบูราต่อให้ต้องแลกด้วยชีวิตของดาบูราผู้นี้ก็จะต้องตามหาโกฮังให้เจอให้ได้ครับ บีเดลจึงว่าโกฮังน่าจะยังมีชีวิตอยู่นะ บลูมาเองก็เชื่ออย่างนั้นเช่นกัน สาวน้อยในห้วงรักนี่เข้มแข็งจริงๆเลยนะ ดาบูราเองก็เชื่อมั่นอยู่เหมือนกัน โกฮังจะต้องมีชีวิตอยู่แน่ๆ นี่คือสิ่งที่เรียกว่าความรักสินะครับ ช่างงดงามและยอดเยี่ยมอะไรเช่นนี้ บูที่สู้เบจิโต้ไม่ได้ เขาก็คิดแผนออกบอกให้เบจิโต้บุกเข้ามาได้เลย เบจิโต้ก็ขยับเข้าไปใกล้ๆ แล้วเขาก็เสกเบจิโต้ให้เป็นลูกอมรสกาแฟ สิ่งนี้ทำให้บูดีใจมาก แล้วตอนนี้ก็จบลง